พิธีประกาศเทวดา เพื่อบูชาเทพนพเคราะห์ ทั้งเก้าองค์ ซึ่ง ได้ประจำกายทุกๆคน ที่ได้มาคุ้มให้ความคุ้มครองรักษา ชีวิต ของเราทุกคน มีอยู่เก้าองค์เรียกว่านพเคราะห์ ในการที่จะบูชาเทพนพเคราะห์เพื่อที่จะให้ ท่านได้มารับรู้รับเห็น รับทราบ ในเรื่องของการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ของพุทธศาสนิกสาธุชน หรือพระภิกษุ สงฆ์สาวก ที่ได้ปฏิบัติศาสนกิจในพระพุทธศาสนา ให้เราเทพเทพยดาทั้งหลายได้มีส่วนร่วม รู้เห็นและอนุโมทนา ก็จักเป็นบุญส่วนหนึ่ง วิธีที่จะ ประกาศเทวดาเพื่อที่จะ ประมวลพิธีกรรม ให้ เกิดขึ้น สำเร็จประโยชน์แก่เทพยดาและมนุษย์นั้น ก็มีวิธีปฏิบัติเป็นแบบเป็นแผนว่า ก่อนที่จะบูชาเทพนพเคราะห์ก็ให้บูชาพระรัตนตรัยก่อน โดยหันหน้าไปทางพระประธาน พิธีนี้ถ้าจะทำให้สมบูรณ์แบบ ก็ใช้ผ้าขาว เหมือนกับอาสนะพระนะมาปู แล้วก็ให้พระสงฆ์ที่ประกาศเทวดานั้นไปยืนบนผ้าขาว โดยได้รับข้อยกเว้น จากการที่พระสงฆ์นั้นจะเหยียบผ้า ผ้าขาว บนพื้นที่ที่ได้ กระทำไว้ก็ไม่เหมาะสม เว้นไว้แต่พระที่ ได้รับสมมุติให้เป็นผู้ประกาศเทวดา แต่ถ้าจำเป็นจะต้องเดินบนผ้าขาวก็ใช้เดินด้วยเข่า คุกเข่าแล้วก็ใช้เข่าเดินไปยังที่นั่งอย่างนี้ก็แปลว่าไปบนผ้าขาวได้โดยไม่เหยียบ ไม่ได้ปูผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เป็นประธานหรือผู้ที่จะประกาศเทวดา ได้ กราบพระรัตนตรัยและผู้เป็นประธานในพิธีแล้ว ก็ให้ไปยืนอยู่ข้างหน้าที่ได้เตรียมเอาไว้ เสร็จแล้วก็ ยกมือประนม หรือจะอ่านคัมภีร์ที่ได้เตรียมไว้ในคำประกาศเทวดานั้น แล้วก็ว่าไปโดยไม่ต้องตั้งนะโมอีก เมื่อหันหน้าไปทางพระประธานแล้วก็ อ่าน คำประกาศเทวดาหรือบูชาพระรัตนตรัยว่าดังนี้ นมามิเดวาติเดวังสัมบุทธังสด ติเดสกังนมามิอุตตมังธัมมังสตานังสด ติยาวหังนมามิธัมมดายาดังสังฆังสุสด ทิการกัง โสทิยากรวัตถุนังนมการัตสเตชะสา หันยันตุปัตดวาเนกาตถาตถา อนิทกา อิทธากันตา มนา ปาจา สัพ บสทธิภวัน ตุโว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์เทวาดีเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกนัย แก่เหล่าสัตว์ทั่วไตรภพ อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาท ซึ่งพระธรรมพุทธานุศาสตร์อันสูงสุด นำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์ แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวก ผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธทัตติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถ ด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัสการ ซึ่งวิมุตติสารโสธิยากรวัตถุทั่วทั้งสามไตรรัตน์ ขอสรรพพิบัติอุปัตถวันตราย และอนิถารมทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิท ส่วนอิทธารมมันเป็นที่ชอบจิตเจริญใจ ทั้งสรรพสิริสวัสดิ์นิราชภัยจงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ ในพิธีเจริญพระมนต์เทพนพเคราะห์ เพื่อให้ทวยเทพในสมันตรจักรวาลทั่วไตรภพ ได้มาประชุมนอบนบสักการะบูชา อนุโมทนา จักได้ประกาศเทวดาณกาลบัดนี้ เสร็จแล้วหันหลังให้พระประธานหันหน้าไปสู่ เบื้องหน้า เพื่อที่จะประกาศเทวดาให้สาธุชนทั้งหลาย ได้รับทราบกับเทวดาโดยทั่วกัน ว่าดังนี้ สุนันตุดิบโสเตนะ อัมหังอุโคสนังอิมัง สมันตาจักวาเลสุ ยัตถกัตถจิสัน ทตา สัพเบมหิติกาเดวะ ภุมมาจะสักกวาสิโน ยักขะกันทัพพกุมพันดา นากาดิกา ยิกาปิจา เมตตจิตตามนุษเส สุ กิจจากิจเจ สุสาดรา สุวัติสาธนัต ทายะ อายันตุ เวเทมัน ดะเล ดู กระมูเทพยมรแต่บรรดามี อยู่ในสมันตรจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานนั้นนั้นนับเป็นชั้นภูมิเทวดา นาวอยู่ในพระสุธาพฤกษาอรัญญบรรพต และขามนิคม ชนบท นครราชธานี ทั้งทวยเทพผู้สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่ และอากาสัตถเนาในสวรรค์ ชั้นกามาพจร และพรหมภพ ทั้งทานพคนทันกุมพันนาคทั้งปวง ผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพจักษุทิพโสตอันประเสริฐ ขอ ทวยเทพล้ำเลิศที่กล่าวถึง ตั้งตนแต่เทพยดาผู้สิงสถิต อภิบาลรักษาพระพุทธปฏิมาพระสถูปพุทธเจดีย์สังคิกาเสนาสนะในพระอารามนี้ จงมีสมณานสดับซึ่งคำประกาศแห่งข้าพเจ้านี้ ด้วยทิพยโสตประสาททุกประการ เทิน มหาการุณิโกนาโถ หิตายสัพ บปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพบา ปัตโตสัมโบ ธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจ นะ สทาสทิภวันตุโว พุทธองค์ทรงคุณกรุณสัตตา แสวงหาประโยชน์และโสตที่ผล ให้ทรงทรงศีลทวินสัตยน เป็น คนพิเศษ กระเสตรบุญ บุคคลชนใด พิถึงไตรรัตน์ แน่ชัดพ้นทุกข์ ลุสุขอดุล เทพเจ้าเก้าเคราะห์เหมาะท้ายเท้านุน นุกูลพูนพัด จรัส เจริญ อาทิตย์คิดหมายถวายเนตรา บูชาชุมชุก เจอสุขพเนิน พี่เกิดวันจันทร์และนั้นยาเมิน เทิดเทินพระหามพระปรามพระวงศ์ เกิดวันอังคารมิครานไม่ขาด ไสยาดปางนุน ก็คุณระหง จะพบสุขภาพ และลาภมั่นคง เพราะองค์พระคำจะร่ำจะรวย วันพุธสุดคุ้มพระอุ้มบาทบิน ไม่สิ้นลาภผล ถ้าคนสลวย พฤหัสบดีสินีสุดสวย สมาธิช่วยพิพัฒนา สุขปางรำพึงขนึงถึงธรรม ลึกล้ำเหลือที่จะชี้กถา ผู้เกิดวันศุกร์สนุกกายา บูชาทานเถิด จะเลิศจะลอย เสาพระนาคปรก สิยกเถิดไว้ จะได้ลาภยศ มีทศ มีถอย เกิดพุธกลางคืนจักได้ชื่นช้อย อย่าด้อยบูชาพระปาลิไล พระเกศคุ้มครองประคองเรื่องรุ่ง ปางสะดุ้งมานสถานพระทัย บูชาท่านเถิด จะเกิดสุขใส โรคภัยอุบาท จะคลาดจะคลาย ก้าวปางสีอ้างมี ระบุที่จริตหมาย ครบนบขหากาย ระวิจันทราที รวมปางประสงค์ญาณ ทิศถานพระบาทมี สิบปางก็พอดี อาภิมงคโลลาน นามเอกนพรัตน์ณชมัต พิเศษสาร สร้างไว้เพราะต้องการ จะถวายพระจอมชน อันนบ ขหาเนอก็เสมอมีแปลกล องค์ภูมิพลคนอภิวันทบูชา ครองราชประสาทสุข นิระทุกขะทั่วหน้า ครบครัน กับปัญญา สะชนำจะเนียนคง สองห้าและสามเก้าคณะเรามิลืมหลง ได้ปองฉลององค์วรภูมิพลไทย ด้วยเดชพระไตรรัตน์ ดุจจะฉัตรจรัสชัย เดชนบ ก็หาไกล และก็สัก ดิสิงสัน สวมองค์พระทรงลา ชนะมายุยืนพัน สวมให้ชวีวัน นาวิไล พระไพฑูรย์ สวมทรง กระเสมสาร สุขดานมิสาบสูญพร้อมพรั่ง พระลังมูลพระพระลานาไม ปราดหมู่ริปูพอง และพระปองนาสิ่งใด สำริด ประสิทธิ์ไว้ ดุจจะทาย ประสงค์เทิน ต่อไปเป็นคำแผ่เมตตาเป็นภาษาไทย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน แผ่กุศลผลทานอานิสงส์ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีจักรีวงศ์ ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ อีกเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน อันกุศลผลบุญในครั้งนี้ จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีแก่ตัวฉัน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกโชคดีพลัน จงประสบสุขสันต์นิรันดร์กาล จะทำการสิ่งใดจงสำริด ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร ทั้งประสบโชคชัยไกลหมู่มาร หน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทิน อันหนึ่งในพิธีนี้ มีพิธีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะประกอบพิธีสวดเทพนพเคราะห์ก็ให้รับศีลเป็นภาษาไทย ศีลเป็นภาษาไทยนั่นก็คือให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ ให้ว่า เป็นภาษาบาลี ต่อไป นั้นจงตั้งใจว่าตามดังต่อไปนี้ เมื่อตั้งนะโมสามจบแล้ว ก็ให้กล่าวคำ เจริญศีลดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์พระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ที่เคารพนับถือตลอดชีวิต ตราบถึงพระนิพพาน ขอสมาทานศีลห้าประการ คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเมรัย ด้วยสิกขาบทห้าเหล่านี้ จงได้รับสมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ เทพยดาเหล่าใด ที่ได้คุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ทั้งเก้าพระองค์ คือนพเคราะห์ กล่าวโดยเฉพาะเจาะจง คือเทพยดาที่ได้รักษาชนมายุ ประจำวันเกิดของข้าพเจ้า ตลอดถึงเหล่าเทพที่เป็นบริวาร จงได้รับทราบและอนุโมทนา ในบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ถวายทาน สมาทานศีล เจริญภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทพบูชา เพื่อสืบต่อชะตา ต่ออายุ เสริมสิริมงคล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดถึงประเทศชาติและพระพุทธศาสนา บูชาคุณมารดาบิดา วงศาคณาญาติ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้ร่วมอนุโมทนาบุญ โดยข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน แผ่กุศลผลทานอานิสงส์ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีจักรีวงศ์ ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ อีกเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน อันกุศลผลบุญในครั้งนี้ จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีแก่ตัวฉัน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกโชคดีพลัน จงประสุขสบสันนิรันดร์การ จะทำการสิ่งใดจงสำฤทธิ์ ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร ทั้งประสบโชคชัยไกลหมู่มาร หน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ